อ่ะครับ
สวัสดีครับ
นี้เรามาทำภูเขาไฟระเบิดครับใส่เบกกิ้งโซดาลงไป
ฮะ
เยอะๆเลยลงไป
นิตาไปดูนิตา
ลงไป ใส่อะไรอีกพี่ฮะ
อันนี้คืออะไรคะ เบกกิ้งโซดา
คือเบกกิ้งโซดาครับ ลงไปจากนั้น เราก็ใส่ สีอะไรพี่เนต้า สีอะไรนี่
What color is it?
What color is this? สี
ดำ
ดำโอ้ผมเป็นสีดำแต่พอมันเป็นสีอะไรนี่ สีอะไร What color is this?
สี red.
Yeah.
Red.
จากนั้นเรามาถึงจุดไคลแม็กซ์ เราจะใส่
นั่งนั่งเฉยนั่งเฉยนั่งเฉย
น้ำส้มสายชูลงไป โอ้จู ว้าว
ว้าว อ่ะให้พี่เนต้าเท
อ่ะพี่ตาเทลงไปลูก ว้า
ว้าว
ว
ไปดูภูเขาไฟที่นะ ฮะ
ระเบิด
ไปดูภูเขาไฟ
ตูมเลย
ไอ้สีแดงๆที่ออกมาเขาเรียกว่าอะไรครับ
Lava.
ลาวา
Lava.
โอ
What do you call
้
ภูเขาไฟ in English?
Volcano.
Volcano. Wow.
ว้าว
อ่ะพี่เนต้า try it.
เฮ้ย เล็งกันว้า
Wow.
ว
โอ้
Again.
again again เล็งไป ชู
อีกไหม
Woo.
อีกไหมโอ้เมิดขวดแล้ว
Wow. <laughs>
ว้าว
โอ้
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 ทางนี้
Wow.
ก็ว้าว
<laughs>
ว้าวว้าว
Wow!
ว้าว
Wow.
ว้าว
อืม
Wow.
เอาน้องนิตาจะเล่นเหรอ เดี๋ยวเอาน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปพี่ ใส่
ไหนว้าวทีว้าวที
ว้า
ว้าว
ว้
ว
มานี่
าว
อย่าแตะไม่เอา
มานี่อย่าจับอีก
ไม่จับไม่จับครับไม่จับไม่จับมันเปื้อนมือ มันเป็นสีผสมอาหารหมดแล้วภูเขาไฟระเบิดสงบแล้วปิดได้
อ่ะปิดคลิป
เอ้า สวัสดีครับกันเลยสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ขอบคุณครับ พี่เนต้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บมัน
บ๊ายบายอ่ะน้องบ๊ายบาย
ไปไหม น้องไม่บายกันเลยว้าวดิว้าว ว้าว
มารังเล่น